สมาคมบอลมาเลเซียจำเป็นต้องลดการขายบัตรเข้าชมเกมรอบรองชนะเลิศที่จะพบทีมชาติไทยณบูกิจจาลิน เพราะพื้นที่บางส่วนกำลังติดตั้งเวทีคอนเสิร์ตศิลปินชื่อดัง ช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมยกพลไปดวลเสือเหลืองมาเลเซีย ในศึก AFF อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศนัดแรกแข่งขันวันที่ เจ็ด มกราคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ปกติแล้วสนามบูกิจจาลินจะจุแฟนบอลได้ประมาณ แปดหมื่น ที่นั่ง ซึ่งนับว่าเป็นนรกทีมเยือนแห่งย่านอาเซียนโดยช้างศึกชุดใหญ่ไม่สามารถชนะมาเลเซียในเกมเยือนได้นานถึง สี่สิบสอง ปี ครั้งสุดท้ายที่ชนะคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บุกมาชนะ สองต่อศูนย์ อุ่นเครื่องณกัวลาลัมเปอร์สเตเดียม ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลมาเลเซียประกาศว่าจะมีการจำหน่ายตั๋วเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน ใบ สำหรับการแข่งขันรอบรองชนะเลิศของอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่จะปะทะกับทีมชาติไทยโดย สองหมื่นหนึ่งพัน ใบที่ถูกยกเลิกไปเป็นเพราะถูกขัดขวางทัศนวิสัยในการมอง เนื่องจากโครงสร้างของเวทีคอนเสิร์ตเจโชศิลปินดังชาวไต้หวันที่กำลังอยู่ในช่วงทัวร์คอนเสิร์ตระหว่างประเทศ ซึ่งปัจจุบันอยู่ในระหว่างการติดตั้งและจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ที่ประเทศมาเลเซีย ทั้งนี้ทีมชาติไทยจะเดินทางไปยังประเทศมาเลเซียในช่วงเย็นวันนี้ ด้วยสายการบินไทยไฟ ที จี สี่ร้อยสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที และถึงมาเลเซียเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้านาที